กินเหรอ
ขายกิโลแต่เดี๋ยวนี้ วางก้อนนี่กิโล3
จุบ3จุบ4แล้ว
กำลังเก็บวันเลย โอ้พอดี
แป้งเนาะ
ครับ นี่เขาก็ลก มันจะบ่มี ที่ดิน
ที่ดิน
ครับ
ลกไก่ล่ะ
ออก
แค่โพงเนี่ยมันจะห้อน
ห่อนล่ะ
ครับ
แต่มันยังคุ้มย่ามได้เนาะ
ครับ นี่ปุ๋ยเฉพาะเร่งคือใบเขียวแล้วเนาะ พอใส่ขี้ ยังไม่ว่าเคลียร์เงี้ย นี่ปลูกแต่เนี้ยผักบุ้งกาผักบุ้งนี่เห็นแทบไม่ได้อยู่นะ25 วัน
5 วัน
25 วันยังจะได้ลก ตอนที่ใส่ใบเนี่ยใบเก่าออกนะ อันนั้น
อันนี้เขาไปส่งคนเดียวป่ะผม
ลงเลย
เดี๋ยวเอาใบพัดให้พอเอาใบพัดคนกิโล นะ นี่ ถ้าเขาอย่าเขาจะต้องเตรียมปลูกทำไม
จะปลูกใหม่เลย
วันทำไม
คือมัน เพราะว่าต้นน้อย
พื้นที่ประมาณกี่ไร่นี่
มันพอที่ปลูกผักนี่ประมาณสองครั้งกับของงานนี่ก็
เสียงบ้านเหรอ
นะ นี่นะ
มันมีแน่งออกไว้ตอนเนี่ย
ครับเขาเป็น เขามาต้องการเสี่ยงกับยา เนาะ
ข้างๆไม่เหลือว่าอย่างก็ว่าแบบถึง
นั่น รายได้ก็ดีนะ
ลงทุนน้อยเนาะ
ลงได้กี่ถุง
ลักหมื่นเนาะ
นี่
ลักปัน
หง
ถุง
ครับ เจ้าพญา
บ่เอาเปิดไม่เอา เอามาไป
เลย ปลูกพืชอย่างของครับที่ปลูกอยู่ตอนนี้ครับเป็นหลักเนี่ย
เอา เป็นพืชผักการเกษตรนะครับเนาะ
ครับ
เขาส่วนมากก็พริกก้อนนี้เป็นพริกโลงก็ปลูกมาเขียพ่องผักบุ้งพ่องขันหน้าพ่อง ผักน้ำแก้วพ่อง
ครับแต่ตีลักๆนะครับ
ลักๆนี่ก็ ผักบุ้งครับ เพราะมันทำรายได้
พื้นที่ที่เขาปลูกนี่ประมาณสักเท่าไหร่ครับ
นี่ประมาณทั้งสองงานนี่นะ
ครับ ซึ่งในแต่ละปีนี่ผักบุ้งเนี่ย เขาจำหน่าย เป็นได้พอครับ
จำหน่ายดีครับ เพราะว่า มัน ได้ขายเดือนต่อเดือนเนาะ
ครับ
เดือนต่อเดือนแล้วก็มันเป็นว่าพืชหมุนเวียนเร็ว
ใช้เวลาปลูกเท่าไหร่ครับ กี่วัน
จากเดี๋ยวเขาวานไปก็25 วันเขากันได้ลกได้ถอนละ